Blue corner, standing here, twenty-one years of age, one hundred seventy centimeters tall, with a record of twenty-nine fights, twenty-four wins, representing Turkey. Please give it up for Merim Morkov!
หนุ่มตุรกีครับหรือว่าตุรเกียเคริมมอร์คอกครับ
และนักชกจากมุมแดงครับ อายุยี่สิบเอ็ด ปี จากพิษณุโลกประเทศไทยครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรเช่นกันครับ ชกมาแล้ว สามสิบสอง ไฟต์ชนะ ยี่สิบเอ็ด ขอเสียงปรบมือให้ไกรสิทธิ์ไทยแคมป์ภูเก็ต from Thailand.
นักชกจากเมืองสองแควพิษณุโลกครับไกรสิทธิ์ไทยแคมป์ภูเก็ต
โอ้โหคู่นี้นี่ส่วนสูงก็เท่ากันน้ำหนักเท่ากันอายุเท่ากันครับประสบการณ์ใกล้เคียงครับ โอ้ใกล้กันเท่ากันเกือบทุกอย่างเลยครับต้องมาดูแหละครับ โอ้ตีนายักษ์เข้าคู่เลยครับเคริม
โอ้โหเดินแหลกครับเคริมมอร์คอกครับต้องระวังนะครับไกรสิทธิ์นี่ก็มาแล้วครับแข้งขวาครับ
อืมโอ้ยจิ้มสวยครับจับอ่าจับจับแม่อย่าเกินสามเก้านะครับจะเป็นไถนาผิดกติกาครับ
โอ้แกรีบไปไหนไม่ทราบครับ เคริมมอร์คอกครับเดินตลอดมีงัดศอก
โอ
งัดศอกอีก้แล้ว
ทางงัดศอกแบบนี้เดี๋ยวมีเลือดให้เห็นแน่ครับ
ไม่เลือดก็หลับนะครับมีสองอย่างครับสับล่างแหมไกรสิทธิ์ก็มันเลยครับแบบนี้
อ่า โอ้โห หนุ่มสองแควสักอย่างครับนั่นแหละครับ มาแล้วครับ
โอ้ ยังไม่ถึงนาทีเลยครับหน้าเปลี่ยนสีเลยครับ
โอ้จะรีบไปไหนกันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวกรรมการบอกสักครู่สักครู่ครับ
หยาดฝนเลยครับเลือดของเคริมมอร์คอกครับ
โอ้ โอ้เลือดมันกำลังร้อนครับยี่สิบเอ็ดปีนั่นเองครับหมอบอกสบายครับ
สบายไปต่อครับเดี๋ยวไกรสิทธิ์รับจบให้ แข้งขวาดีครับตามด้วยหมัดขวา
โอ้สวยครับ อ้าวไกรสิทธิ์ก็โดนเหมือนกันนะครับ โอ้แต่ตั้งศอกนี่น่ากลัวครับไกรสิทธิ์
รัดในตีต่างคนต่างตีต่างคนต่างเหน็บครับ
อ่ะจังหวะใครจะชิงออกก่อนครับ หวดล่างไกรสิทธิ์ โอ้เคลิมวืดไปครับ โอ้ยบวกหมัดอีกแล้ว อ้าวเหมือนไกรสิทธิ์จะแม่นกว่าแล้วครับ
โอ้จังหวะดีกว่าครับไกรสิทธิ์ครับ
อย่างพยักหน้าเรียกครับเคริม
นี่นะครับที่เขาบอกว่าบ้าเลือดครับ
โอ้โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยยังไงครับยังไงยังไง
ไปไปนิ่งอย่างนั้นแหละครับอ๋อบอกฟันยางผมหลุดครับ
โอ้โหไม่ได้นะครับไปยืนนิ่ง
โอ
ต้องร้อต้องรอต้องดูกรรมการนะครับว่าเบรกการชกหรือเปล่า
มันขึ้นอยู่กับดุลพินิจกรรมการครับจะไปหยุดเองไม่ได้ครับ โอ้แล้วต้องให้แพทย์ดูอีกรอบครับ โอ้แผลใหญ่พอสมควรครับ
โอ้ซีขวานี่แดงฉานไม่หมดเลยครับ
โอ้หมอว่าไงครับ หมอ
อ่าพยักหน้าต่อครับแหม
อ๋อ
คุณหมอบอกใจเพชรครับแค่นี้จิบจิบครับ โอ้ไกรสิทธิ์ก็บวกต่อสิครับโอ้โหหมัดขวาครับเต็มเต็ม เน้นหมัดขวาครับ
โอ้ นิ่งแบบแปลกๆครับเคริมครับดูช้าลงไปเลยครับ ไม่แน่ใจว่าเมาเลือดตัวเองหรือเปล่าครับ
โอ้โหแล้วหมัดขวาของไกรสิทธิ์นี่แม่นจริงๆครับมาแล้วครับแข้งขวา
โดนอีกแล้ว โอ้เลือกเลยครับไกรสิทธิ์โอ้จิ้มขวา โอ้ เอายังไงครับเคริม
ขวาแบบไม่ต้องมีหมัดนำด้วยนะครับดูครับจิ้มไปเรื่อยๆลำตัวใบหน้าใบหน้าลำตัวเอาเอายืนยืนให้ต่อย
อ้าว ไปยืนรับทำไม
โอ้แล้วหน้าแกเละขนาดนี้ครับ
โอ้ไม่ไหวแล้วมั้งครับ โอ้ไกรสิทธิ์
ไม่น่าได้แล้วครับแบบนี้แล้วเลือดนี่เยอะจริงๆครับ
ไม่ไหวครับโอ้ก็ไปยืนรับซะขนาดนั้นนะครับ
แหมเป็นใครใครก็ต่อยครับยืนให้ ต่อยสักขนาดนี้ครับ
ไม่แน่ใจว่าแกคิดอะไรอยู่ครับ ไปยืนนิ่งๆให้ไกรสิทธิ์ต่อยครับ
คงจะคิดว่าหมัดของไกรสิทธิ์นี่ล้มตัวเองไม่ได้แต่อย่าลืมว่าตัวเองมีแผลแตกนะครับ มันไปขยายบาดแผลด้วย
สีหน้ายังสู้อยู่นะครับเคริมครับดูภาพช้าอีกทีครับ ไปแตกตอนไหนอะครับ
โอ้นี่ครับเลือดมาแล้วครับ
โอ้แล้วเข้าทุกหมัดครับ ล่างสลับบนครับ
ไม่ดึงจังหวะต่อยเนี่ยโอ้โหช็อตนี้นี่ยืนให้ต่อย โอ้ไกรสิทธิ์ก็บอกหวานเจี๊ยบสิครับ เนี่ยใบหน้าลำตัวลำตัวใบหน้าแกก็คงคิดเลยครับว่าหมัดของไกรสิทธิ์นี่ ล้มแกไม่ได้แต่อย่าลืมว่ามีแผลแตกนะครับ
โอ้โหแต่แพทย์ดูแล้วบอก ไม่ลงก็จริงไอ้น้องแต่แผลเองใหญ่เหลือเกินครับ
Ladies and gentlemen, tonight's action has kicked off at a furious pace, and we have our winner here by way of T K O in round number one from the red corner.
แล้วก็เป็นหนุ่มจากสองแควพิษณุโลกครับไกรสิทธิ์ไทยแคมป์ภูเก็ตครับวันนี้เอาชนะน็อกไปครับ